ต้องเอากลับขึ้นไปแบบนี้เลย
อืมยาดูด ยาเส้นอืม ลงในนี่
ปลาปลาธรรมชาติครับพี่น้อง เป็นปลาปล่อยกับที่เป็นปลาพวกปลางาม ปลาปลาปลูกเขียวแก็บกับสมง่วงพุทราแท่นแหละครับพี่น้องครับ ที่เป็น แปลงหญ้า เพื่อนเราเพื่อนเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ช่องไอ้คุณดอนเส้นแนวลูกอีสานบ้านหน้าครับได้มีโอกาส ดิว ต้นยังนี่ต้นยังนี่ ปลูกพืชเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำ ไปไปไปซื้อเนาะ เช้าเช้าข้าวครับบ้านข้าว เกี้ยงบ่ ลองกอง ครับช่องไอ้คุณดอนใช้แนวลูกอีสานบ้านหน้าครับพี่น้อง มา มื้อนี้กับพื้นที่บ่ยี่ดอกครับพี่พาพี่พาน้องมาปลูกต้นม่วงครับผมพี่น้อง ก็มีแล้วก็ ยังอ่ะ อาทู่บ่เหรอ เป็นบักม่วงอาทู่ครับ ที่ปลูกต้นไม้ บ่เคยปลูกหรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาปลูกเบิ่งสิได้ผลส่ำใดก็ขุดหลุมอยู่ประมาณ ลึกประมาณจักสามสิบ ยี่สิบสามสิบเซนบ่ลึกปานใดหรอกครับพี่น้อง แล้วก็คอยลงดินเลยวิธี ปลูกบ่มีหลักการ ลงมาแค่ห่างกันประมาณสามเมตรครับพี่น้อง <laughs> หลักการบ่หลายปลูกต้นไม้
สามสามถุงเอ้ย
ห้องห้องพื้นห้องพื้นเลยปุ๋ยปุ๋ยถุงกันปะ
คุยถุง
ปุ๋ยถุง ครับ
พอปลูกพอใส่อะไรถุงถุงไปเลยนะ
อันนี้ มาครับนี่พ่อบัว อันนี้พ่อบัวผู้เจ้าของหน้าครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับนี่ผู้เพิ่นสร้าง ผู้เพิ่นเฮ็ดเจ้าของที่เจ้าของหน้าพาลูกพาหลานมาเฮ็ดครับพี่น้องครับ ช่องไอ้คุณดอนเช่นแนวลูกอีสานบ้านนาก็ได้มีโอกาส เพิ่นได้ปลูกเอาเลิกเอาใช้เพิ่นปลูกอีหยังก็ได้กินสู่แซวสู่ย่าง ผู้เฒ่าเพิ่น ผู้พ่อผู้แม่เฮาหาอาศัย ได้เฮ็ดได้อยู่ได้กินนะพี่น้องอันนี้ มะม่วงลิ้นงูเห่านี่เคยได้ชิมได้กินหน่วยสุก สุกแล้วใส่ตู้เย็นบ่มีดำบ่มีซ้ำครับพี่น้องครับ ลิ้นงูเห่านี่รสชาติหวานดีตะนายเลยอ่ะพี่พอปลูกให้แล้วเอาเลิกเอาใจ เอาปลูกครับพี่น้องครับสิปลูกเป็นแนวแถวไปจังซี่แหละเนาะปลูกเป็นแนวแถวไปจังซี่แหละบ่ห่างกันได้ดอก ครับ ปลูกแล้วก็ต้องคุ้มคุ้มหนาดินครับพี่น้อง ใส่ ฟางแห้ง ฟางข้าวครับฟางข้าว คุ้มหนาดินครับพี่น้อง ตอนหลุมตอนหลุม ต้นยังนี่ครับต้นยังนี่
ขนุนแดงสุริยา
ตัวเนี้ยนะตัวนี้นะต้นนี้ต้นนี้ยังนี่
ลองกองครับลองกอง
ล่องกองครับล่องกองใต้ ลองเบิ่งครับพี่น้อง มีหลายแบบ
ลองกองศรีสะเกษ
ล่องกองศรีสะเกษบ่
แม่นว่าแม่นลองกองใต้
ล่องกองศรีเอ่อล่องกองศรีสะเกษแต่มาปลูกอ่าเป็นล่องกองอีสานครับ
บุรีรัมย์
มาปลูกกันเฮ็ดช่วยกันทำพี่น้อง อ่าสร้างช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำสร้าง ไม่มีคำว่าสายการเริ่มต้นทำเกษตรที่ยั่งยืนและก็มีความสุขทางจิตใจครับพี่น้องเห็นต้นไม้ ตอนได้ต้นไม้ที่เฮาปลูกพืชที่เฮาปลูกได้กินผล
เอานี่
ที่ล่อเบิงเฮาต้องผ่านการบำรุงรักษาดูแล อันและเอาใจใส่บ่ถึงกะ
อันนี้มะยงชิดเด้อ
อันนี้มะยมชิด
ครับ
โอ้โหนี่ต้นมะยมชิดครับผม
มะยงชิดทูนเกล้า
อ่าได้ต้นต้นกล้าต้นพันธุ์มาจากทางไหนครับ
นครนายกอันนี้นครนายก
โอ้ อันนี้คลองสิบห้านครนายกอ่า โอนสถานที่มาปลูกที่บุรีรัมย์ อ่าสวัสดีนะครับผม นี่พระเอกช่องครับพี่น้อง นี่พระเอกช่อง <laughs>
ไหน
ใส่ฟางเพื่อประโยชน์คุ้มหนาดินแล้วก็เวลาฝนตกตกลงมาแห้งมันสิบ่เฮ็ดหนาดินตรงโคนต้นให้มันแน่นครับพี่น้อง ดินมันสิแน่นแล้วมันสิเฮ็ดให้พืชมัน บ่ติด บรรยากาศพี่น้อง
ชมพู่ครับ
ชมพู่ชมพู่โอ้อันนี้ต้นหยังครับอันนี้ต้นหยังครับนี่
หมักไฟหมักไฟ
หมักไฟตีโอ้ยอยู่พูด
ต้นรักมีบ่
มีมันมีต้นหลักนะบ่ครับเหรอมีต้นหลักบ่เหรอ เฮ้ยศาสตร์มุกกับบ่ยอมรับ
ตัวเสริมเนี่ย
ศาสตร์มุกนี่ก็คือบ่ยอมรับมุกนะวะ อันนี้นางเอกช่องครับพี่น้อง นี่นางเอกช่องครับพี่น้อง
ผสมไปเรื่อยๆแมน
ผสมไปเรื่อยๆเนาะ ครับ เฮาเริ่มอยากปลูกอยากกินนี่ยังกับปลูกอ่า
อยากกินหยังก็ซื้อมาปลูก
อยากกินยังก็ซื้อมาปลูกอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับพี่ สำคัญที่ระบบน้ำพูนครับเห็นน้องสาบ่ครับ หายากได้ครับน้องสาดินน้องสาที่แบบบ่มีคู่ขั้นคู่ขันไว้น้องสาปกติน้องสาภาคอีสานบ้านเฮานี่ต้องมีขันคู่เลยครับอยู่ทางนี้ดินบ่มีพังครับพี่น้อง แค่ขุดดินออกไปปุ๊บ น้ำกักเก็บน้ำได้สบายเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ทั้งพี่เป็นดินเหนียวครับพี่น้อง
อันนี้
อันนี้มะม่วงหยังนี่เฮ้ยมะม่วงหยังเนี่ย
อาอาทูครับอาทู
อาทูโอ้ลูกละกิโลเลยเห็นป่ะครับ
อ่าปีนี้ที่ใครขอดีมากคือตัวนี้แหละค่ะ อาร์ ทูนี่แหละ
นี่ครับ
อาทู
อาทู มะม่วงแดงจักรพรรดิ ออกผลแนวใดเหรอคล้ายๆ
ผลสีม่วงๆคือจังน้ำดอกไม้แต่มันสีแดง
อื ม นะครับรสชาติหวานเหมือนกันเป็นมะม่วงหวานรสชาติหวานหวานตอนสุกเนาะ
แมน
อ่ารอเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
สีแดง
เห็นบ่บ้านห้องกระปลูกแต่มะม่วงอกร่อง
เอาดอกมายังลูก
อ่าสามฤดู เห็นบ่
ถามหน่อยนี่ต้นอะไร
มะม่วงแดงจักรพรรดิ สีแดงๆใหญ่ๆลูก
อ๋อ ไม่เคยกิน
ต้นใหม่นะ ได้ไหมอันเดียวลูก
ท่านั้นเป็นสวนแตงโม ครับครับบรรยากาศครับพี่น้องบ้าน อ่าจุดเริ่มต้นของการ ที่อยากสิเฮ็ดเกษตร ความใฝ่ฝันของ
นั่งรถ เออ
ปลูกพืชเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำ อ่างามๆเด้อพี่น้องงามๆเด
งามเด้อดกๆเด้อว่าสิ้งามเด้อดกๆเด้อ
อให้ได้กินได้พ้นเออพูดนะครับพี่น้องครับ
เสียต้นไม้ไปด้วยอ่ะ
มารดน้ำน้ำทั้งนี้ดินทั้งนี้ อมน้ำดีอยู่ครับชุ่มน้ำดี ดินร่วนครับ ดินดำน้ำซุ่ม
พวกถามหน่อยจะไปอาบน้ำพร้อมกับเราเลยไหมเออ
บรรยากาศพี่น้องครับ ใส่กระติก
ไม่น่าล่ะ
เดี๋ยวสิมีการจัดการระบบอยู่ครับพี่น้องระบบจัดการน้ำทั้งผลเป็นปั๊มปั๊มทรงสปริงเกอร์ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ลงครับ บ่ต้องถาเวลาครับการที่ถาสมบูรณ์ทีเดียวบ่ได้เฮ็ดครับพี่น้องปล่อยเวลาเสียเวลาไปไปไปซื่อๆเนาะ
ไอ้ยทำอะไรอ่ะ
ปล่อยเสียเวลาไปซื่อๆครับพี่น้อง
หนูจะถ่ายคลิปอยู่
อืม นี่หนุ่มสาวหนุ่มสาวชาวเกษตร ความใฝ่ฝันอยากมีพืชเกษตรอยากเฮ็ดเกษตรพี่น้องครับ เนี่ย
จับดีๆลูกจับดีๆ
อ้าวฟุกกับเฟิร์สไปรดน้ำต้นไม้ดิรดได้เปล่า
นายฮ้อยครับนายฮ้อยครับพี่น้องอันนี้เป็นต้น silver oak ครับผมพี่น้องเอามาปลูก ในแปลนของโครงการตัวนี้ครับจะเป็นป่ามันอยู่ครับเดี๋ยวสิเป็น แปลงหญ้าปลูกอ่าแปลงหญ้าเพื่อเลี้ยง งัวครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรเริ่มต้นครับพี่น้องเกษตรผสมผสานเริ่มต้น
ด้านหลังก็มี
เฮ็ดฟาร์มงัวปลูก พืชเกษตรครับพี่น้องครับปุ่นครับเห็นบ้านบ่ครับพี่น้อง อ่าบรรยากาศอ่าพาพี่พาน้องมาชมครับผม บ้านหน่อยครับพี่น้อง สวยๆครับ ต้นหยังนี่ต้นหยังนี่
Silver oak
Silver oak
สนออสเตรเลีย
สนออสเตรเลีย
เป็นโฮมไหงัว
นะครับ ปลูกอ่าเป็นโฮมไว้เฮ็ดไว้โฮมฟาร์มงัวครับพี่น้อง นี่เด้อ
มีต้น
พื้นที่ตรงนี้ก็สิเป็น ไว้ปลูกหญ้าปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ
อันนั้นพ่ออุ้มฟุกลงบันไดก็ได้นะ โอ้อุ้มยังไงมันมีบันไดอยู่แต่ข้างล่างเป็นโคลนแล้วก็ พ่อครับพ่อกำลังทำอะไร
เออแต่น้ำมักมันหลายปีเอามาใส่นี่หากไหลแดง มีผสมยาดูด ยาเส้นเออ ลงในนี่ ยาฆ่าเชื้อ
แรงได้เพื่อแสงอาทิตย์นี่ครับพี่น้องระบบจัดการน้ำโซลาร์เซลล์ ธรรมชาติ
ใหญ่มาก
โอ้ ซาเล้งพี่น้องครับบรรยากาศสู่ปีสู่น้องตอนสู่ปีตอนน้องเนี่ยมาสอบกับพี่น้องครับ กับสวนเกษตร แนวทางวิถี
เอากลับมาขึ้นแม่แม่คนกันนะ เอาขึ้นแม่หลอดมันกันนะ สู้อีกเหรอ น้ำมาท่านนี้น้ำ
ขอให้ลูกเลยอ่ะ
โอ้ยกับปลาดุกปลาคอปลานิ่นปลาเอ่อหมอ มีหมด ทุกอย่าง อืม
ครับพี่น้องบักพริก บักพริกต้นน้อยๆแต่ว่าแดง เกิดดีแต่ได้ครับพี่น้องพูดนะครับต้นน้อยๆปลูกกินเองครับพี่น้องปลูกเขียว แก้มกับสมง่วมึงนี่มาดา อันนี้เป็นพุทราพุทราครับพี่น้องพุทรามักท่านแหละครับพี่น้องครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นทุเรียนครับพี่น้อง ต้นมะกรูด มะนาว พี่น้อง แน่ๆแหละครับต้นทุเรียนครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นต้นทุเรียน อ่าเขตนี้เป็นต้นทุเรียนสามต้นเลยครับเรียงกันผลครับพี่น้อง ทางผลเป็นต้นทุเรียนครับพี่น้องอันนี้ทุเรียนครับ ทุเรียนศรีสะเกษ อ่า เป็นทุเรียนภาคอีสานสู่ไผ่แรงครับพี่น้องเขาอ่าได้ยินเพิ่นบอกว่าเป็นความ ทนทาน ทนทานของ สู่ไผ่ดินแบบภาคอีสานได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิได้เอาฟางมาปกอีกทีหนึ่งอันนี้เพิ่งปลูกไปได้เมื่อประมาณจะ อ่าเพิ่งเริ่มต้นปลูก ปลูกไก่สาอังสิแหละครับเพิ่งไก่น้ำอังสิแหละครับ
ไอ้มันบ่มีละ
มันมีบุ๋มบุ๋มอ่ะ
นี่ครับ
มีแต่จังหมาก็พอดีแล้วพอดีตัว ออกแล้ว ทนายสิ
อืม
เครื่องนี่สิได้กินอยู่
ก็ปลูกง่ายเด้อโอ้ยแม่พอบ่ได้ของมาเบิ่งหน่วยใหญ่ตัวนี้แม่
แต่หน่วยใหญ่น่ะบ่หน่วยเท่าๆจังน้อยหน่บ่ได้เก็บ นี่
ยาก็บ่ได้ขีดขีดแต่น้ำมักเกี่ยวเดียวนึงเออเอออืม
นี่มันสิได้กินอยู่นี่ บ่เก็บแต่หน่วยประมาณนี้ไปไปลวก
ขีดน้ำมัก
อันนี้สิได้กินอยู่นี่
ล่องกองครับพี่น้อง ลองเบิ้งล่องกองภาคอีสานเป็นต้นช่ำเก่งครับพี่น้องไปซื้อพันธุ์กามา สิล่องลงดินดินแบบ ดิน มันเสีย ดินเหนียว แต่ล้วนดีครับพี่น้อง ล่องไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอันนี้เป็นระบบน้ำระบบจัดการครับ เอาสิได้ ต้นสิปลูกหยังกะอาศัยน้ำจากนี้แหละครับพี่น้อง ไม่ต้อง มากมายเลยง่ายๆเลยครับพี่น้อง ปลูกมีน้ำอาศัย รดน้ำปลูกพืชก็ต้องมีน้ำเป็นต้นรัก ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด subscribe ครับพี่น้องช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา ครับผ้าเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ